เออไปดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าต่อเที่ยวเลี้ยวกินนะครับ วันนี้น้าต่อมีเมนู บ้านๆนะครับ มาฝากมีวิธีการทำและหน้าตาอาหารมาให้ดูนะครับผม วันนี้น้าต่อจะทำ ไม่ใช่น้าต่อ วันนี้น้ากุ้งจะทำอะไรครับ แกงกะทิหน่อไม้กุ้งนะครับ ใช่ไหม เพราะกุ้งสุกไง
กุ้งสด
แกงกะทิหน่อไม้กุ้งสดนะครับผม
หน่อไม้ก็สด
หน่อไม้ก็สดมากๆนะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงจากพังงานะครับ ขอบคุณเพื่อนรักนะครับอาฟงนะครับ กับคุณแม่ของอาฟงที่ฝากมาให้ สดๆเลยจากพังงานะครับ อาฟงบอกว่ามีหน่อเดียวเลยเพื่อน ตั้งใจเอามาฝากเลยแม่เป็นคนปอกเองด้วยนะครับผม วันนี้ให้แม่น้องครีมเป็นคนทำนะครับผม ถ้าน้าต่อทำจะเป็นสไตล์อีสานนะครับ
เขียวเลย ถ้าเกิดมันมีนะคือไม่ต้องห่วงเลย ป่านี่โล่งเลยแต่ป่ารกๆป่าเฟิร์นนะ <laughs> แต่ตอนนี้ป่าเฟิร์นยังเขียวอยู่ ไม่กล้ามุด แต่รอให้เพื่อนมุดก่อนก็เสี่ยง <laughs> ต้นมะไม้ไม่ใช่หน่อไม้ดองเป็นหน่อไม้ถุงนะที่แม่ส่งมาให้จากจังหวัดเลยนะ แต่ว่าช่วงนี้เวลาลงคลิปป้าก็ลงคลิปยาวหน่อยนะของน้อยๆตัดเหลือประมาณ8 นาที เหลือช่วงโฆษณา ขนาดลงเมื่อกี้ยังสั้นเลย3 นาที เดี๋ยวลองดูช่วง7ชั่วโมงดู ถ้าแม่10 เหรียญก่อนก็ได้10 เหรียญโอเค ภายใน4 เดือนแม่ต้องได้10 เหรียญมันก็จะได้ทุน มาหยิบแล้วแม่ไปด้วย โอ้ว่าแล้วเหมือนรอยหน้าจอแตก ลูกสาวคนสวย ว่าแต่ป้านึกว่ารอยเส้นผมเนี่ย เมื่อไหร่เมื่อวานรู้สึกว่าดังโป๊ะเลย ร่วง ไม่ค่อยชอบเลยกับหน้าจอแตก ถ้าเกิดไม่มีจอน่าจะแตกจริง เขาบอกว่าเสียดายไม่น่าแตกนะ มันอ่อนเสียดายก็หมดเลยนะเหลือเดียว ก็กินหลายวันอยู่แต่แค่นี้ ไข่ตอง
ส่วนประกอบ <laughs> ของ จะเป็นกุ้งนะครับผมจะมีกุ้งแล้วก็หน่อไม้นะครับ หน่อไม้สดนะครับ เป็นหน่อไม้ไผ่ตรงนะครับ อันนี้จะมี กะทิสดนะครับน้ำกะทิสดจะมีหัวแล้วก็หางทั้งหมด30 บาทแล้วก็ เครื่องแกงกะทินะครับนี่เครื่องแกงกะทิ กะปินะครับกะปิจากสิงหนครสงขลานะครับ ต้อง present หน่อย ดีปีสดนะครับ อันนี้ขอใส่เองนะครับชอบสตอนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม หมดแล้วครับแม่เครื่องปรุงมีอะไรบ้างอะ แป้งนัวเกลือ ครับข้อแตกต่างระหว่างแกงหน่อไม้ใต้กับอีสานก็คือถ้าของอีสานจากกะทิก็จะเป็นใบย่านางนะครับจากกะปิก็จะเป็นปลาร้านะครับผม แต่ว่าอร่อยทั้งสองนะครับ อร่อยทั้งสองแบบชอบนะครับ มาดูตอนทำเลยนะ ต้องต้มก่อนนะครับ ไม่ใช่ อันนี้กำลังจะใส่กุ้งนะครับหยุมไปเลยครับ เดือดแล้ว อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับแกงหน่อไม้สดๆ ใส่กุ้ง แกงกะทิหน่อไม้สดใส่กุ้งนะครับ อยากถ่ายเองนะ
อ๋อเห็น
หอย
พร้อมแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่า แกงวันนี้ จะเป็นอย่างไร แต่ที่แน่แค่สีสันก็น่าอร่อยแล้วนะครับ นี่ไงครับผม เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยว ชิมก่อน เพราะเดี๋ยวก็ต้องไปกินข้าวด้วยกันนะครับ
ร้อนต้องเป่าก่อน
ป๊าด แซ่บหลายครับพี่น้อง อร่อยมาก นี่ครับหน่อไม้ มันร้อนหน่อไม้แล้วก็สตอ
ร้อน
อร่อยมาก สั่งอันโดนกุ้งแล้วก็สตอด้วยหน่อไม้ด้วยเดี๋ยวมันจะ กลมกล่อม อร่อยมาก ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณแม่บ้านเรานะครับแล้วก็ขอบคุณของฝาก จากพังงานะครับ จากเพื่อนรักเพื่อนโออาฟงนะครับ
ตุ๊กตานี่
ขอบคุณครับ
แรกนึกว่าของ
อร่อยมากเลย
แต่ โทรศัพท์ลืมครับ เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตานี่หว่า ตุ๊กตา
อร่อยมากครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเมนูต่อไปเดี๋ยว คุณแม่บ้านจะทอดปลาแล้วค่อยกินด้วยกันนะครับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณนะครับ กับวันนี้แกง กะทิหน่อไม้สดและกุ้งสดแล้วก็ใส่สตอด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปตั้งชื่อคลิปกันว่าชื่ออะไรนะครับแต่ว่า อร่อยอร่อยมากนะครับผม เผ็ดเผ็ดถึงอร่อยถึงนะครับ มันกลมกล่อมขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้าต่อด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณมากๆครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ